โอเคไหม ละครอีละครอีเลิฟ
จีน่าก็ต้องขายบ้าง
โอเคไหมคะทุกคนปิดการจราจรนะคะ
เดี๋ยวต้องมีสายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเหยียบสายแป๊บนึง รอให้เดินเสร็จก่อน
ยังไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด
อันนี้ไม่บอกเขาว่าเดินตัดกล้องไม่ได้แล้ว
ห้าสี่สาม
อ่ะพี่โอ๊ตค่ะ
พี่โอ๊ตขา
ครับผม
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
อัปเดตพี่โอ๊ตตอนนี้เอาเรื่อง
เอาเรื่องอะไรก่อน
งานในวงการก่อนแล้วกันเนาะ
เอาเรื่องอ่ะได้
อ่าการงานพี่โอ๊ตแฟนๆคิดถึงใช่ค่ะ
เรื่องงานเหรอ เรื่องงานก็เพิ่งกลับมารับละครก็ตอนนี้มีละครอยู่สองเรื่อง ก็เป็นของค่ายมโน
ค่ะ
นะครับเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นของคุณก้องปิยะเรื่องหนึ่ง ครับผม
อ่ะจริงหายจากงานละครไป
โอ้หายจากงานละครมาเลี้ยงลูกไง
กี่ปีแล้วนะ
อ๋อ น่าจะห้าหกปีได้ไหม ห้าหกปีได้
นานเหมือนกันนะ
เป็นไงบ้างหกปีที่ผ่าน
ใช่ หกปีที่ผ่านมาก็เลี้ยงลูก <laughs> เลี้ยงลูกเหนื่อยเลยเลี้ยงลูกครับก็คิดถึงงานละครคิดถึงงานละครก็ได้กลับมาตอนนี้ก็คือลูกโตขึ้นละ ก็เริ่มกลับมารับละครได้ละ
แสดงว่าช่วงหกปีที่ไม่รับงานเลยเพราะว่าเรา
ทุ่มให้กับลูก
ทุ่มเทเวลาให้ลูกอย่างเดียว
เลี้ยงลูก คือผมมาเลี้ยงลูกเองผมไม่มีพี่เลี้ยง ผมก็เลยแบบว่าต้องรับหน้าที่พ่อที่แบบเลี้ยงลูกเองตอนเช้า ทำอาหารให้ลูกไปรับไปส่งลูกจากโรงเรียน แล้วก็เอาลูกเข้านอนก็วนเวียนชีวิตก็เป็น อย่างนี้แหละครับรูทีนไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเป็นไงบ้างหกปีแล้วต้องแยกกับลูกมันมันลงมาอยู่ละกอง
ตอนนี้ตอนนี้ลูกโอเคละลูกโตได้ละลูกพอที่จะไปอยู่กับคนอื่นได้บ้างนะฮะครับเวลาเวลาที่เราไปถ่ายละครแล้วก็ฝากแม่เขาไว้ได้บ้าง
แต่เรา อืมลูกโอเคเราโอเคไหมครับก็ห่างจากลูก
ลูก
คิดถึงคิดถึงบ้างไหม
<laughs> ลูกโอเคแต่เราไม่ค่อยโอเค
อ่า
มันยังไง
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนทำงานเสร็จก็อาจจะมีไปเที่ยวต่อเดี๋ยวนี้ทำงานเสร็จก็กลับบ้านเลย
ใช้คำว่าติดลูกเลย
ครับ ติดลูกติดลูกลูกไม่รู้ติดเราหรือเปล่าแต่เราอะติดลูกแน่นอน
อืมมันมันเหงาไหมเพราะว่าด้วยการที่แบบอ่ะก็อยู่ติดกันตลอด
เหงา คือผมอะแค่ลูกไปโรงเรียนผมก็เหงาแล้วกลับมาอยู่บ้านคนเดียวก็ทำนู่นทำนี่ก็เหงาแล้วก็รอเวลาอย่างเดียวก็คือไปรับลูกตอนเย็น
ค่ะ
อือฮะ
อัปเดตเรื่อง
หัวใจ
ของคุณพ่อส่วนตัวได้ไหมคะตอนนี้เรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมได้ เรื่องหัวใจเหรอตอนนี้มีแต่ลูกอ่ะไม่มีอะไรเลยคือจริงๆก็ ก็เหงาอยู่นะครับแต่ว่าก็ให้เวลากับลูกไปก่อนเขาบอกว่าลูกจะอยู่กับเรา เอ่อใกล้ชิดกับเราได้แค่ประมาณนักสิบสิบขวบสิบสองขวบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะมีโลกส่วนตัวของเขาเพิ่มขึ้นเราก็เลยหวงเวลาเนี้ยเอาไว้อยู่กับลูกก่อนเดี๋ยวพอลูกโตแล้วเราก็ค่อยลันลา
เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
พี่โอ๊ต
ตัดสินใจร่วมกันนะฮะตัดสินใจคือในครอบครัวของผมตอนนี้ที่เป็นหมายถึงว่าสถานภาพของ เอ่อครอบครัวของเราอ่ะก็ก็ต้องยอมรับว่าเราแยกกับคุณแม่เขาเราก็เลยเป็นคุณพ่อที่เลี้ยงลูกเองนะฮะฉะนั้นลูกจะอยู่กับผมเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง เวลาที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยเราก็จะปรึกษาลูก ด้วยลูกลูกพอที่จะรับรู้หลายๆอย่างแล้วแล้วเขาก็มีความคิดเราก็ให้อิสรภาพในการตัดสินใจของเขาให้เขาแบบเป็นหนึ่งเสียงในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยโหวตได้
อธิบายเขายังไง
อธิบายเหรออธิบายตรงๆเลยผมว่าเด็กฉลาดนะครับทีนี้เด็กเขารู้เขาอธิบายอะเขารู้หมายถึงว่าเวลาที่เขาไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนไปเจอคุณครูไปเจอข้างนอกอ่ะบางทีเขารับข่าวสารเขารับรู้เรื่องราวต่างๆมาบางทีเรามีความรู้สึกว่าทำไมลูกเราเราโตกว่าที่เราคิดนะ เขาโตอ่ะเขารู้เรื่องบางทีคุยอะไรเราไม่คิดว่าลูกเราจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเออเขารู้อ่ะแล้วก็มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างบางทีเราก็ปรึกษาเขาได้ด้วย
แล้วบอกกับลูกว่าไง
บอกเรื่อง
สถานะของพ่อแม่
เรื่องสถานะของ
บ้าน
อะไร
คุณพ่อคุณแม่
บอกนานแล้ว บอกนานที่จะเป็นข่าวอีกบอกนานเราปรึกษากันก่อนเราปรึกษาก็ค่อยๆถามว่าถ้าพ่อกับแม่แบบว่าเป็นเพื่อนกันอย่างเดียวไม่ได้เป็นแบบว่าสามีภรรยากันแล้วลูกโอเคไหมแรกๆเขาก็อาจมีปฏิกิริยาบ้างเขาไม่อยากให้พ่อกับแม่แยกกันแต่ว่าพอเราค่อยๆอธิบายให้เขาเข้าใจอะไรเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจ แล้วก็พอคุณแม่เขามีเวลาก็มารับไปเที่ยวบ้างไปใช้ชีวิตไปนู่นไปนี่บ้างก็ดีอย่างนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพใช่ไหมมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังก็อาจจะพาลูกไปโลดโผนมากไม่ได้ไปเล่นเครื่องเล่นไปสวนสนุกต่างๆคุณแม่เขาก็รับหน้าที่ไป
นี้ต้อง
เรา
ต้องแบ่งกันยังไงว่าว่าอะไรอย่าง
การดูแล
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่กับผม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเลี้ยงลูกสองคนอยู่กับผม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ซนมากเก้าขวบกับเจ็ดขวบ ซนมากนะครับซนก็ตีกันกระหน่ำแล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยเวลาเลี้ยงลูกแล้วก็พยายามพยายามให้เวลาเขา มากกว่าการที่จะว่าทำอะไรแล้ว เหมือนเราต้องรอต้องอดทนนะครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อเลี้ยงลูกเต็มตัวเลยใช่ไหมคะ
เต็มตัวครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเวลา
พอเราเป็นหลักแล้วหัวหมุน
หัวหมุนหัวหมุนจริงๆผมว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันสำคัญที่สุดในเรื่องของความอดทน นะครับการการที่แบบต้องใจเย็นๆกับเขามากๆบางทีเขาทำอะไรเขาไม่ทันใจเราหรอกนะฮะก็ต้องให้เวลาเขาให้เวลาเขาแบบว่าเออระเหยบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ครับผม
มันเป็นเหตุผลทำให้พี่โอต้องขายบ้านด้วย
ขายโหขายหมดเลย ขายหมดเลยขายหลายอย่างนะฮะขายบ้านขายที่จะมีที่ที่ชำด้วยนะฮะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยจะขายนะครับใช้หนี้ นะฮะพอดีที่ธุรกิจที่เราทำอยู่ที่บุรีรัมย์ ก็ยังไม่ค่อยฟื้นตัวดีนะครับก็เลยต้องเอา ทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนในธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยประกาศขายหมดเลยครับตอนนี้ ที่มีอยู่เพื่อที่จะเอาไปเอาไป
อันนี้คือ
ลงธุรกิจ
หมุนธุรกิจต่อ ครับ
แต่ก็ยังอยู่ธุรกิจไม่ได้ยังยังอยู่
ธุรกิจยังอยู่ธุรกิจโรงแรมยังอยู่ครับที่บุรีรัมย์แต่ว่าธุรกิจร้านอาหารที่พัทยาเนี่ยเราปิดไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเป็นปัญหาเรื่องของฝ่ายคุณลินดาที่เขาคุณแม่เขาเสียแล้วก็ที่เนี่ยที่ดินเนี่ยมันอยู่ในมรดก ต้องแบ่งขายแบ่งกับพี่น้อง
ค่ะ
มันก็เลยต้องจบไปที่ร้านอาหารที่พัทยาแต่ว่าครับ
ตอนนี้มันหนักและเหนื่อยนะเพราะด้วยความที่อ่ะ
เหนื่อย
ภาระ
เหนื่อย
ภาระ
ภาระลูกด้วยภาระเราด้วย
เหนื่อย เพราะใช่วิกฤตด้วยต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอจะดีจะดีขึ้นนิดหนึ่งก็สงครามมาก็นู่นมานี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหนื่อยแล้วก็ปัญหาคือเราไปทำรับจ้างอะไรต่ออะไรเต็มเวลาไม่ได้ก็จะมีเวลาแค่ช่วงไปส่งลูก
ค่ะ อืม
กับ ไปรับลูกก็มีเวลาอยู่ประมาณสักห้าหกชั่วโมงในแต่ละวันที่จะทำนู่นทำนี่ซึ่งพอจะรับงานปุ๊บเวลามันก็ไม่ได้ เราก็อ่ะไม่เป็นไรก็รอ
ตอนนี้พี่ขายที่ที่ไหนนะคะที่ชะอำ
จะขายที่ชะอำครับ
มันเป็นที่ไงคะติดติดทะเลติดอะไรเผื่อแบบมีคนสนใจพี่โอ๊ต
ขายที่ชะอำที่เขาใหญ่ อยู่ห่างทะเลสิบนาทีอยู่ในเมืองชะอำเลยครับ
อ๋อ ติดต่อพี่โอ๊ตได้เลย
มีอยู่สี่แปลง ขายหมดเลย
ไดเรกหาพี่โอ๊ตได้เลยตรงเลยถ้าใครสนใจ
ได้เลยครับติดต่อมาเลยให้เปอร์เซ็นต์ด้วยให้ติดต่อมา
อ่า แล้วก็บ้านด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
แล้วตอนนี้ที่พูดว่าขายหมดทุกอย่าง
บ้านบ้านขายตึกขายขายหมดเลยตอนเนี้ยผมอยู่กรุงเทพเหลืออยู่คอนโดอยู่ห้องเดียวนอนอยู่กับลูกอยู่
ค่ะ
มันเศร้าใจไหม
ห้องเดียว
พอต้องตัดสินใจขายทรัพย์สินเรา
เศร้าใจไหม มันเป็นเรื่องของที่ว่าหนึ่งก็คือเราต้องยอมสละอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเอาอะไรบางอย่างเก็บเอาไว้ ครับมันก็เลยต้องต้องยอมแลกเปลี่ยนแล้วก็เราก็ดูได้ว่าอันไหนมันคุ้มหรือมันไม่คุ้มบางอย่างสมัยก่อนมันมันไม่ได้เป็นภาระนะครับแต่ว่าพอ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มเป็นภาระแล้วเราก็ต้องเริ่มปลดเรื่องของภาระออกเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเดินต่อได้
ตัวพี่โอ๊ตไม่ได้ยึดติดสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมแบบว่าเคยมีแล้วไม่มีแล้วมันใจหายไหมหรือมันยังไง
อืม ไม่ ไม่เลยครับผมไม่ไม่ยึดติดอะไรเลยความสะดวกสบายไม่ยึดติดเลยผมเป็นคนง่ายๆเลี่ยติดดินมากเออคือผมเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะไม่ได้แบบมีชีวิตที่แบบต้องการความสะดวกสบายมากคือทนได้สบายมากมีความมีความอดทนสูง
อย่างรายรับและรายจ่ายล่ะคะเป็นยังไงบ้างรายรับรายจ่าย
เห็นว่าธุรกิจที่ มัน
เข้าออกมัน over กันไหมคะมัน
มันไอ้นี่กันไหมพี่โอ๊ตมัน
balance ไหมคะ
มัน balance
ไม่ balance รายรับรายจ่ายไม่ balance รายจ่ายเยอะกว่าเยอะ
มันสูงกว่า
ใช่ครับยิ่งช่วงที่เราต้องเลี้ยงลูกเองปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีขีดจำกัดในการรับงานรายได้ที่เข้ามามันก็หายไปเยอะมากเอ่ออย่างเดียวก็คือหนึ่งต้องถ่ายถ่ายเททรัพย์สินบางอย่างเพื่อให้ให้มีเงินเข้ามาหนึ่งก็คือ support ธุรกิจสองเอามาเลี้ยงลูกด้วยแล้วลูกสองคนเนี่ยโอ้โหกำลังโตค่าเรียนค่าอาหารการกินค่านู่นค่านี้เข้าเข้าโรงพยาบาลทีหนึ่งก็ เกือบเป็นลมเหมือนกัน
คือเรียกว่า
แต่ยังแต่
ใช่
ทุกอย่างเป็นเราหมดเลย
ครับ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 มีคุณแม่เขาเขาช่วยออกค่าเทอมด้วยคุณแม่เขาก็รับผิดชอบอยู่
รับผิดชอบ อ๋อ
นะฮะ
แต่ยังไม่ถึงกับจุดที่ทำให้เราเครียดจนรู้สึกว่าเอ้ยทางมันมืดแปดด้านหรือแบบเจอ ทางตันหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่โอ๊ตเพราะบางคนอาจจะเจอวิกฤตขนาดนั้นแต่เรายังมีทรัพย์สิน
ไม่ไม่ไม่
ให้ได้แบบถ่ายเท
ไม่ ผม ผมยังมีกำลังใจที่ดีอยู่
อ่า
ผมยังมีลูกที่เป็นกำลังใจที่ดีให้ผมอยู่ผมล้มไม่ได้ไม่งั้นไม่รู้ว่าลูกจะอยู่ได้ยังไง นะฉะนั้นชีวิตที่อยู่ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองอีกแล้ว
ค่ะ
อยู่เพื่อลูก อยากดูเขาเติบโต แล้วก็ส่งเสริมเขาให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วตอนนี้รับงานเต็มที่
ตอนนี้เริ่มกลับมารับงานแล้วนะครับฮะใครจ้างไปเล่นละครได้ยินดีนะครับทุกค่ายทุกช่องนะครับผมรับงานเต็มตัวครับตอนนี้กลับมา
ธุรกิจที่บุรีรัมย์เป็นอะไรนะคะพี่โอ๊ตเป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมครับ
แล้วตอนนี้สถานการณ์ไม่ได้ดี
เป็น ก็ <laughs> กระทบมากนี่ก็คือเพิ่งจะเริ่มกลับมาดีจากสงครามคราวที่แล้วนี่ก็ลูกค้า
เป็นปัญหายังไงบ้างอะคะ
cancel หายไปประมาณสักเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หายหมดเลยนะครับเราก็มีปัญหาหนี้สินกับแบงก์อยู่แล้วก็พอเริ่มจะดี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 ขึ้นมาก็เนี่ยพอมาเริ่มสงครามนี่โดน cancel อีกแล้ว เดี๋ยวลูกค้าแบบ cancel ห้องอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็
แบบนี้แสดงว่าไม่มีใครกล้าเข้าพักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันก็มีแค่บางส่วนครับมีแค่บางส่วนที่ต้องเข้าไปทำกิจกรรมจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆที่ในเมืองบุรีรัมย์อ่ะมันแค่อันตรายในช่วงของเอ่อเขตชายแดนนะครับในตัวเมืองที่เราอยู่อ่ะไม่เป็นไรเลยนะฮะยังปกติเลยใช้ชีวิตปกติมากๆ
ค่ะ
ในฐานะผู้ประกอบการมันรู้สึกแย่ไหมพี่โอ๊ตโอ้อีกละ
มันก็กำลังใจมันก็แบบว่าแห้งๆหน่อยนึงตอนลูกค้าเยอะๆเราก็มีกำลังใจดีพอมันเกิดสถานการณ์แบบนี้แล้วมีผลกระทบต่อธุรกิจเรามันก็ทำให้เราแบบเหนื่อยขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็สู้นะผมสู้ สู้อยู่ละไม่เป็นไรเลยถือว่าเรายังยังตื่นขึ้นมาในทุกๆวันแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรได้ในแต่ละวันแต่ละวันหมดวันผมก็แค่ขอบคุณ ผ่านไปอีกหนึ่งวันละอ่ะมีกินมีใช้มีเอ่อเงินเลี้ยงลูกมีเงินดูแลครอบครัวยังพอไปได้ลูกยังไม่ได้แบบว่าอดอยากมากหรือว่าลำบากมากแค่นี้ผมก็ขอบคุณแล้ว
หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายในเร็ววันเนาะพี่โอ๊ต
เร็ววันอยากให้คนไทยเรารักกันนะเอาจริงๆนะแบบว่าเลิกทะเลาะกันเถอะนะประเทศเราล้าหลังถดถอยบอบช้ำมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะกลับมารักกันรวมพลังกันทำให้เศรษฐกิจบ้านเราจริงๆโอ้โหเรานี่เจ๋งที่สุดเลยนะสำหรับความคิดของผมนะต่างชาติอีกเขาก็มองเราว่าเราเนี่ยประเทศไทยนี่โคตรเจ๋งเลยนะฮะข้างนอกเราสดใสมากนะฮะดูจากรูปภายนอกเนี่ยที่คนต่างชาติมองเข้ามาเนี่ยประเทศเราเนี่ยเราสดใสนะครับเขาอิจฉาเรานั้นน่ะแต่ข้างในของเรามันกลับกลายเป็นแบบว่าเฟะกันไปเอง
จริงๆถ้าเกิดสงครามไม่จบเราทำไงต่อไปในฐานะผู้ประกอบการ
อืม
วางแผนไว้ยังไงต่อคะ
โอ้ไม่เลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเลยถ้าสงครามไม่จบยืดเยื้อแล้วมีผลต่อแบบว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็คงต้องประคับประคองให้มันผ่านช่วงสงครามนี้ไปได้แต่ว่าการประคับประคองได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ การจัดการด้วยนะครับอืมถ้าแบบ long term เหมือนโควิดอะโควิดนี่ผมเกือบจะสิ้นใจแล้วนะเหลือเงินอยู่สำรองอยู่แค่ประมาณสักสามเดือนก็สิ้นใจแล้วช่วงโควิดโชคดีที่กลับมาทัน
จะสงคราม
ก็เอ่อหายใจได้ต่ออีกนิดนึงครับ
เราเราได้เรียนรู้อะไรบ้างวิกฤตชีวิตที่แบบมันเข้ามาหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเป็นแนวทางให้คนอื่นด้วย
อย่าประมาทใช้ชีวิตอย่าประมาทแล้วก็อย่ามั่นใจเกินไปนะนะครับถ่อมใจบ้างถ่อมใจให้แบบเตี้ยๆนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่าธรรมดาที่สุดเลยก็เผื่อโอกาสไว้ในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับไม่มีอะไรแน่นอนเลย
เรื่องความสุดท้ายและอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลที่แบบว่าตอนนี้เรื่องชายแดนต่างๆนานาแล้วผลกระทบกับเราด้วย
ก็ ก็ ก็เราเป็นคนไทยนะครับเราก็รักชาตินะครับถ้าจะต้องแบบว่าเด็ดขาดอะไรก็ผมว่ามันก็ต้องเด็ดขาดนะครับให้มันจบจบไปเลยแบบประเทศชาติเราจะได้แบบว่าไปต่อได้แล้วทุกคนที่ลำบากเงี้ยอพยพมาอย่างเงี้ยโหชาวบ้านลำบากนะครับตะเข็บชายแดนอ่ะเขาแบบคือทำมาหากินก็ยากลำบากอยู่แล้วต้องแบบว่าคอยอพยพมาอีกนะครับก็คือเราก็อยากให้คนไทยแบบอยู่ดีกินดีนะครับก็ก็วอนรัฐบาลนะครับก็จัดการให้จบๆไปจริงๆนะในใจผมนะผมบอกอย่าให้มันคาราคาซังเลยเออยืดเยื้อยืดเยื้อไปแล้วเราเจ็บตัวครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โอ๊ต insert ข้างล่างก่อน
ก็ถามว่า